ครับผมเดี๋ยวจะพามาแก้ปัญหา พัดลมหมุนช้านะครับเดี๋ยวลองดูนะครับกดตุ่มหนึ่ง ยี่ห้อฮาร์ตลี่นะครับ นี่ครับ ยังอืดเลยครับ เสียงมอเตอร์ดังอืดอืด อันนี้ตุ่มหนึ่งนะครับ ก็จะหมุนช้าครับแล้วตุ่มตุ่มสองครับ แต่ก็มันก็ยังเสียงดังอื้ออื้ออื้อ เบื้องต้นเราได้ถอดถอดไอ้ฝาครอบนี้ แล้วก็ถอดใบดูดูมอเตอร์ ลองมือหมุนที่แกนแกนมอเตอร์แกนใบพัดแล้ว ก็ปกติดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองมาแกะดูเปลี่ยน capacitor หรือคนทั่วไปเรียก cap นะครับ โอเคนะครับ ครับก่อนถอดก็ถอดปลั๊กพัดลมให้เรียบร้อยอย่าให้มีกระแสไฟเข้าพัดลมนะครับก็ถอดตัวนี้ก่อนเลยอันดับที่หนึ่ง เราแกะตัวนี้ครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ capacitor อันนี้อันใหม่เราได้ ซื้อมาแล้ว หนึ่งตัว เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูว่ามันจะแรงไหม ก็ถอดน็อตนะครับ นี่เราทำความสะอาดหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเบื้องต้นเราก็จะหยอดจระบีจุดจุดที่หมุนนะครับ หยอดจระบี หรือถ้าใครมีโซเนกก็ ฉีดได้ครับ แต่พยายามอย่าให้ไปโดนพวกขดลงขดลวดเผื่อมันไม่แห้ง นี่ตัวเราตัวไหนตัวไหน ตัวไหนเราใช้ตัว เราใช้ใช้ก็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  ครับผมเดี๋ยวลอง test ดู เสียบปลั๊กแล้วครับ ตุ่มหนึ่งครับ ก็จะเล็งหรือเปล่าหนึ่งครับตับ โอ้โห เร็วกว่าเดิมเลยครับ เร็วเท่ากับซื้อใหม่เลยครับเนี่ย ตุ่มหนึ่งเลยครับเนี่ย เย็นเลย ผิดจากตอนที่เรา ก่อนเปลี่ยนไอ้ คาปาซิเตอร์นะครับ หรือ cap นะครับ อันนี้แรงกว่าเดิมตุ่มสองนะครับ ป๊าด นี่ครับ ไม่ต้องไปเสีย ค่าซ่อมพัดลมให้ช่าง นี่ตุ่มสามครับ โอ้แรงมากครับ โอเคครับผม คาปาซิเตอร์ตัวละสามสิบห้าบาทนะครับ